สวัสดีเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง <coughs> เอฟ ซี ที่อยู่ทางบ้านทุกคน มื้อนี้ก็มาพ้อช่องบ้านน้อยดอนคองอีกคือเก่าพี่น้อง พาพี่น้องเลี้ยงงัวลงมูลอีกคือเก่า อากาศก็ฮ้อนฮ้อนฝนก็บ่ตก แต่วันก็ทำท่าว่าสิตกก็บ่ตก มาลอยดีใจซื่อๆ มื้อใดก็มีแต่ฮ้อนกับฮ้อนพี่น้องเอ้ย เบิ่งสภาพกะฮู้พี่น้อง ฝุ่น ฝุ่นใหญ่ทวนทวนปานนี้ บ่มีวี่แวว แนมหาเมฆฝนบ่เจอ ฮ้อนก็สู้เอาพี่น้องเอ้ย รอไปอีกอดทนไปอีก บ่มื้อใดมื้อหนึ่งมันก็ต้องตก ถึงฤดูที่มันตกแล้วมันก็ต้องตก ใจเย็น หม้องหาอยู่หากินพี่น้อง <coughs> มีเรือจอดอยู่ พวกเจ้าหาก็พอได้กินได้อยู่ได้กินอยู่ แต่ว่าการหาอยู่หากินก็บ่คือเก่า สภาพดินฟ้าอากาศเปลี่ยน ธรรมชาติก็เปลี่ยนไป แต่กี้แหล่งน้ำหากินบ่ใหญ่ปานนี้ดอก พอมาดูดทรายแหล่งหาอยู่หากินมันก็เลยใหญ่ออก มันก็เลยหายากขึ้น แต่แต่กี้เป็นกุดก็บ่ใหญ่ปานใด ใส่ข่ายใส่มองหว่านแหก็พอได้อยู่ แต่ซุมื้อหว่านแหเลยเอิ้นสั่งซะ แหล่งน้ำมันใหญ่โพด ไปพี่น้องไปเรื่อยลงมูลไปแล้วมัน <coughs> หม่องเก่า หาอยู่หากินกันพี่น้องเอ้ย พอได้อยู่ได้กินแต่ละคน หาไป เลี้ยงงัวไปเลี้ยงงัว พี่น้องเอ้ยแหล่งน้ำมันใหญ่ขึ้น กว้างขึ้น ก็เลยหาอยู่หากินยากแต่นี่กุดนี่ก็บ่ใหญ่ปานใดดอก หว่านแหก็พอได้กินอยู่ แต่ว่าซุมื้อนี้โอ้ย คือ เป็นเร็วเถอะวะ
เรื่องแล้วย่านเจ้ามาทายท่านนี่เฝ้าไล่ออกมาเนี่ย อันนั้นก็นั่งน้ำมาทายอยู่
<laughs> มันปะทากันเลย
ผู้น่ะหาปูหาคนหาปลาหาปู
เออ อีกพวกนึงพี่น้องเอ้ยกำลังสิลงมูลก็ได้ มันยางอยู่คือบ่ขี่รถ
มันลงไปพูด
<laughs>
เออต้องลงมาเอาขึ้นถนน
โอ้ย
ขี่รถได้ ไปไปไปเพราะมันทุกขวดน้ำมาที่หูไปก่อนน่ะ
ซุ่มใดไปก่อนมีอยู่หรือ หาอยู่หากินก็มีพี่น้อง หาตกเบ็ด ตกปลา ไปพ้อกันอยู่มูลเด้อพี่น้องเด้อไป พุ่นล่ะพี่น้องเอ้ยแหล่งน้ำ <coughs> ดีก็ดีอยู่ดอกแต่ว่าข้อเสียก็หลาย แต่มันกว้างมันใหญ่ปานนี้มันก็หาอยู่หากินยาก แต่ตะกี้มันเป็นกุดน้อยๆกว้างประมาณ เจ็ดแปดเมตรหนึ่ง มันก็พอหาได้อยู่ได้กินอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันกว้างมันใหญ่โพด ก็จะเอามาดูดทรายกันนะ ก็เลยหาอยู่หากินยาก <laughs> พี่น้องได้เปลี่ยนหม่อง เสมอลงไปทางนี้ มื้อนี้เปลี่ยนหม่องว่าเขาเจ้าไถปลูกแตงว่าซั่นมื้อนี้เปลี่ยนหม่องไป สิลงไปทั้งสองคอนว่าซั่น ปากห้วยทราย สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะพ้อกันอีกคลิปต่อไป อยู่แถวเรื่องสองคอนปากห้วยทรายได้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ